สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้กับคุณครูโอปอกันนะคะ หนังสือภาษาพาทีและทักษะภาษา หน่วยที่ ห้า ชีวิตใหม่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูโอปอจะมาสอนหน่วยที่ห้า ชีวิตใหม่นะคะ ใช้หนังสือภาษาพาที กับทักษะภาษานะคะ ในการทำแบบฝึกหัดนะคะ มาดูกันเลยก่อนที่เราจะเรียนเราไปรู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามครูได้เลยนะคะ คู่ ตู้ ซื้อ ก้าว อ่าน ชิม เงิน ส้ม กะทิ น้องชาย มะม่วง ผักบุ้ง บะหมี่ ขับรถ ก๋วยเตี๋ยว เครื่องเขียน น้อยหน่า ธนาคาร ไอศกรีม เย็นตาโฟ เครื่องปรับอากาศ ชายป่า ต้มยำ บัตรแข็ง เย็นเฉียบ โอกาส ผักบุ้ง กะทิ กะทิตัวนี้ไม่มีรอเรือเป็นควบมานะคะ นักเรียนดูดีๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเขียนผิดคำง่ายๆ กะทิกออะกะทออิทิเลยนะคะ ส้ม มะม่วง บะหมี่ ก๋วยเตี๋ยว ไอศกรีม ไอศกรีมนะคะ ไม่ใช่ไอศครีมนะคะ ไอศกรีม ธนาคาร ค่ะ เรามาสรุปเนื้อหาบทที่ห้านะคะ ชีวิตใหม่เป็นยังไง มาดูกันเลยนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามครูได้เลย ที่หมู่บ้านชายป่า ลุงวันพี่ของควานโพขับรถมารับใบโบกและใบบัว เพื่อไปส่งที่ปางช้างหลวง ภูผาคิดว่ามาส่งใบโบกและใบบัวเข้าโรงเรียนประจำ จึงรู้สึกสบายใจขึ้น ที่ปางช้างหลวง เจ้าหน้าที่รู้จักช้างทั้งสอง ตั้งแต่งานแสดงช้างที่จังหวัด ใบโบกและใบบัวเดินตามเจ้าหน้าที่ไป ลุงเข้าใจเด็กๆจึงชวนเข้าไปเที่ยวในเมืองกัน ผู้ใหญ่แวะทำธุระที่ธนาคาร เด็กๆตื่นเต้นเพราะไม่เคยไป พ่อของเด็กทั้งสองหยิบบัตรแข็งสอดเข้าไปในตู้ กดปุ่มเดียวเดี๋ยวเดียวได้เงินออกมา พ่อของภูผาเป็นเจ้ามือเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ทุกคน ส่วนพ่อของน้ำใสเลี้ยงไอศกรีม ภูผาและน้ำใส ขอไปร้านหนังสือ เพื่อซื้อเครื่องเขียนและหนังสือที่ชอบ เด็กทั้งสองใช้เวลาเลือกหนังสือไม่ซ้ำกัน จะได้แลกกันอ่าน ลุงขับรถไปส่งควานโพและควานมิ่งที่จุดพักช้าง เพื่อจะได้เดินทางไปทำงานต่อ ส่วนภูผาและน้ำใสไปนอนค้างที่บ้านลุงวัน พรุ่งนี้ลุงวันจะพาไปส่งบ้าน ใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่ ภูผาและน้ำใส ก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกัน ค่ะ ฟังเนื้อเรื่องแล้วมาฝึกอ่านประโยคกันเลยนะคะ อ่านตามครูได้เลย ลุงวันพาเด็กกลับบ้าน ขบวนช้างเดินทางมาถึงชายป่า ใบโบกใบบัวเป็นดาราช้างน้อย เด็กๆชอบกินไอศกรีมรสต่างๆ ภูผาและน้ำใสซื้อหนังสือที่ร้าน อ่า อธิบายเพิ่มเติมความรู้กันนะคะ หลังจากเรียนไปเมื่อกี้ บทท้ายบทจะเกี่ยวกับหอนำ อ่า เริ่มจากหอนำ อักษรนำ หอนำ เป็นอย่างไรมาดูกันเลยนะคะ อักษรนำเนี่ยที่ออกเสียงพยางค์เดียว คือคำที่มีหอนำ อักษรต่ำ อักษรต่ำ จำได้ไหมคะที่เคยสอนไปอักษรต่ำ มีตัวอะไรบ้าง อักษรต่ำก็จะมีงองู นอหนู ยอหญิง มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวน หอหีบตัวนี้จะนำตัวพวกนี้ที่เป็นอักษรต่ำนะคะ ต่อมา มาดูตัวอย่างคำอักษรนำ หอ นำ งอ หรือหอหีบนำ งองู นักเรียนมาดูกัน หงุดหงิด หองออุดอหงุด หองออิดอหงิด เห็นไหมคะ หอหีบนำงองู งองูเป็นอักษรต่ำ เห็นไหมคะ หงุดหงิด หงอยเหงา นอนหงาย เหงื่อไหล ผมงอก เหงือกปลา อ่า ต่อไปเป็นหอนำนอ หอหีบนำนอหนู นำก็คือหอหีบจะนำก็คืออยู่ตัวหน้านอหนูนะคะ ปูหนีบ เหนือใต้ ไปไหน น้อยหนา แน่นหนา หนองน้ำ ต่อไปเป็นอักษรนำหอหีบนำยอหญิง ผู้ใหญ่ ย่าคา ผู้หญิง ต่อไปเป็นหอหีบนำมอม้า หอหีบนำมอม้าอยู่หน้ามอม้านะคะ หอหีบจะอยู่หน้ามอม้า หมอนอิง ผ้าใหม่ ลิปหมด จดหมาย หมีดำ เข็มหมุด ต่อไปเป็นตัวอย่างคำอักษรนำก็คือหอนำยอยักษ์นะคะ หอนำยอ ทองหยิบ ทองหยอด วันหยุด เหยียดหยาม ลูกหยี หยิบของ ต่อไปเป็นหอหีบนำรอเรือ หรือเรียกอย่างว่าหอนำรอ มีหรือ เมื่อไหร่ รีไฟ หรูหรา สึกหรอ จิ้งหรีด ต่อไปเป็นหอหีบนำลอลิง กุหลาบ น้ำไหล หลากหลาย หลบหลีก งูเหลือม ขวดโหล ต่อไปหอหีบนำวอแหวน ของหวาน หวีผม ไหว้พระ วุดวิด วงแหวน หวั่นไหว ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนมาอ่านและสะกดคำที่ผสมด้วยสระอะ มาดูกัน สระอะก็คือสระอะที่หรือเรียกอย่างว่าวิสัญชนีนะคะ เป็นสระเสียงสั้น อะ อะ สั้นๆ ไม่มีอา ถ้าถ้าเป็นยาวนี่ก็จะกลายเป็นเพี้ยนไปเป็นอานะคะ จะกลายเป็นเสียงยาว เสียงสั้นก็คืออะ เขียนไว้หลังพยัญชนะต้น หากสระอะมีตัวสะกด เมื่อไหร่ที่มันมีตัวสะกดนะคะ มันจะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศ จะย้ายไปอยู่บนพยัญชนะต้นเลยนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างคำค่ะ สระอะเมื่อมันมีตัวสะกดจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ มออะมะ ถ้ามีตัวสะกดดอเด็กเข้ามาก็จะเป็นมออะดอมัดแบบนี้นะคะ มัดมือ นักเรียน ตั้งใจ คับขัน ผัดผัก นั่งเล่น อ่ะ นั่งเล่น ลอลิงออกไม่ต้องควบนะคะ นั่งเล่น ต่อมา ตัวอย่างคำสระอะมีตัวสะกดต่อเลยนะคะ กำชับ เห็นไหมตัวสีน้ำเงินเนี่ย ถ้า ถ้าเป็นสระอะอย่างเดียว เติมสระอะได้เลย เมื่อไหร่มันมีตัวสะกดสระอะจะย้ายไปเป็นไม้หันไม้หันอากาศนะคะ ย้ายไปอยู่ข้างบน ขับรถ ชัดเจน ที่ตั้ง ชายฝั่ง สั่งสอน อ่ะ มาดูอ่านและสังเกตคำที่มีรูปอยู่ รูปอยู่พยางค์ หน้าและออกเสียงอะเต็มเสียง มีรูปอยู่พยางค์หน้าออกอะเต็มเสียงนะคะ ตัวอย่างคำสระอะอยู่พยางค์หน้าและออกอะเต็มเสียง อะเห็นไหมมีพยัญชนะต้นอยู่ข้างหน้า แล้วก็สระอะ อะไร กระติก มะขาม มะเขือ มะเขือ สะอาด ตะเกียง บะหมี่ กระต่าย เห็นไหมคะ อันนี้เป็นรูปสระอะให้เราเห็นเลย ไม่มีตัวสะกด ก็จะเห็นชัดเจนแบบนี้เลย กระพวน กระพรวน กระทง ต่อไปตัวอย่างคำที่มีที่ไม่มีรูปอะอยู่พยางค์หน้าและออกอะแค่ครึ่งครึ่งเสียง ออกแค่ครึ่งเสียงนะคะ ไม่ได้ออกอะเต็มอย่างอะไรอย่างเงี้ย อะไร กระติกอย่างเงี้ยคือก็คือคำที่ทำไมมีพยัญชนะต้นแล้วก็สระ อันนั้นออกอะเต็มเสียง แต่เนี้ยจะออกอะแค่ครึ่งเสียง ขบวน ไม่ใช่ว่าขะ ไม่ใช่ขบวน แต่อ่านว่าขบวน ขบวน ออกอะแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นนะคะ ขบวน ขนม อร่อย สลับ สนุก แสดง สนาม สละ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด เห็นไหม ฉลาด ฉะ ฉะ ไม่ใช่แบบออกเต็มเสียงนะคะ แค่ครึ่งเสียงเท่านั้นนะ อ่า หลังจากนี้เรามาอ่านคล่องร้องเล่นกันค่ะ จำลาจากในเรื่องนี้นะคะ ส่งเพื่อนเข้าปางช้าง แสนอ้างว้าง อาลัยหา น้ำใสและภูผา เช็ดน้ำตาใจอาวรณ์ เพื่อนช้างคงโศกเศร้า ท่าทางเหงาต้องลาก่อน เหลียวมาจำลาจร ขออวยพรให้โชคดี มากิจกรรมตอบคำถามท้ายหน่วยกันค่ะ บัตรแข็งที่สอดเข้าไปในตู้เรียกว่าอะไร บัตรแข็งที่สอดเข้าไปในตู้นะคะ บัตรประชาชนที่เขากดเงินนะคะ บัตร เอ ที เอ็ม หรือว่าบัตรเงินกู้ คำตอบก็คือ บัตร เอ ที เอ็ม นะคะ บัตร เอ ที เอ็ม ต่อมาเหตุใดทั้งสองจึงซื้อหนังสือไม่ซ้ำกัน เพื่อจะได้แลกกันอ่าน เพื่อจะได้หนังสือราคาถูก หรือว่าเพื่อจะได้มีหนังสือละหลายๆเล่ม คำตอบก็คือ เพื่อจะได้แลกกันอ่านนะคะ ต่อมาข้อใดมีการประสมคำด้วยเสียงสระอะ หน้า ฟันหัก วิทยา สระอาครูบอกแล้ว เมื่อมีตัวสะกดจะย้ายไปเป็นไม้หันอากาศเห็นไหม อันนี้สระอา อันนี้ก็สระอา แต่นี่สระอะ เพราะว่ามันเป็น มันมีตัวสะกดคือฟันเนี่ย ฟอ อะ นอ ฟัน หอ อะ กอ หัก เห็นไหมสระอะ ดังนั้นตอบฟันหักนะคะ เป็นสระอะที่มีตัวสะกด อ่า คำนี้นักเรียนดู ข้อใดเขียนคำอ่านออกเสียงได้ถูกต้อง อ่านว่าอะไรเอ่ย แสดง แสดง หรือสำแดง คำตอบก็คือ แสดงนะคะ แสดง ไม่ใช่อ่านว่าแสดงนะ อ่านว่าแสดง ต่อมา ฉันกินจุดๆๆหมี่น้ำด้วยจุดๆๆเกียบ เติมคำข้อใดจึงจะเหมาะสม ฉันกินบะหมี่น้ำด้วยกะเกียบ ใช่ไหม อ้าว ดูก่อน ฉันกินบะหมี่น้ำด้วยตะเกียบ หรือว่าฉันกินมะหมี่น้ำด้วยตะเกียบ คำตอบก็คือ ฉันกินบะหมี่น้ำด้วยตะเกียบนะคะ อ่า คำในข้อใดไม่ใช่อักษรหอนำ ดูซิว่าข้อใดไม่ใช่อักษรหอนำ ฝนหลวงใช่ไหม หงุดหงิด หรือชายหาด อ่า ดูดีๆ คำที่ไม่ใช่อักษรหอนำก็คือชายหาด เพราะชายหาดเห็นไหมหอหีบ แล้วก็สระอาเลยหอหีบตัวนี้เป็นพยัญชนะต้น พยัญชนะต้น สระอา แล้วก็ตัวสะกดดอเด็กหาด ไม่มีหอนำ แต่เห็นไหม อันนี้หอนำงอ หอนำลอ อย่างนี้นะคะ ดังนั้นชายหาดไม่ใช่อักษรนำนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ หน่วยที่ห้าได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ